เมื่อความฝัน จับมือกับจินตนาการ แล้วออกเดินทางไปพร้อมกัน จาก1เป็น10เป็นร้อยเป็นพัน เป็นหมื่น มากมายถึง 50,063 ผลงานจินตนาการ ซึ่งคณะกรรมการทั้งหมดจะร่วมกันค้นหาผลงานจินตนาการที่โดดเด่นที่สุด ผ่านเข้าสู่รอบต่อไป
Honda Super Idea Contest ปีนี้ก็เป็นปีที่ 9 แล้วนะคะ เรามีผลงานที่เข้าร่วมจากเด็กๆทั้งหมดทั่วประเทศก็คือ 50,063 ผลงานนะคะ
อันเนี้ยที่ว่า มันมีอยู่ในหนังสือ Create ความคิดของญี่ปุ่น ก็เดี๋ยวลองไป recheck ดูนิดนึง
วันนี้แต่ละคนก็แต่ละลีลานะคะ
มีทั้งนักวิทยาศาสตร์ มีทั้งนักออกแบบ มีทั้งศิลปิน แล้วก็สื่อมวลชน
มาเดินดูกันเลยจับต้องได้เลยว่าอันนี้เป็นยังไงอันนู้นเป็นยังไง
อันนี้ก็ธรรมดาว่ะผมว่า
นี่ออกสำหรับคน
คือ สาวๆเนี่ยก็ดูเรื่องประโยชน์เนี่ยอรรถประโยชน์
ลองไปเอาอันอื่นมาดูดิ
ไม่เอาอันนี้เลย
เพราะฉะนั้นเมื่อถูกมองในสายตาของแต่ละคนแต่ละมุมเนี่ยบางอันเนี่ยมันจะโดดเด่นแต่บางอันมันจะดูเหมือนเอ๊ะด้อยไปในสายตาของอีกคนนึงค่อนข้างจะเหนื่อยเหมือนกันนะตอนที่จะเอาใครเข้าใครออกเนี่ยใช้พลังงานไปเยอะเลยแหละทำไมเสื้อเข้าอ่ะ
คนละยี่ห้อ
ถ้าเสื้อนี่เข้าไปตั้ง3คะแนนแล้วอยู่ดีกางเกงหลุดไม่ได้นะเนี่ยไม่เป็นธรรม
ก็มีการขัดแย้งเยอะมากนะคะในหมู่กรรมการก็อย่างมีอันหนึ่งเนี่ยเป็นเครื่องตรวจจับคำหยาบ
เขาจะมีจานดาวเทียมครับค้นหาใครที่พูดคำหยาบผู้พูดคำหยาบก็จะวิ่งเข้าไปเลยแล้วก็ไปเก็บเงินครับ
ทางพี่จุ้ยก็จะชอบมากแต่ส่วนทางพลอยกับพี่จิ๋วก็จะรู้สึกว่าแบบคือสำหรับพลอยเนี่ยรู้สึกมันล้าสมัยมากเพราะว่าเด็กสมัยนี้ถ้าไปเดินเนี่ยในโลกแห่งความจริงเนี่ยทุกคนพูดกูมึงและคำหยาบแบบ
เพราะมันไม่มีเครื่องไอ้นี่ไง
ชอบตรงประเด็นเลยเนี่ย
ถ้ามีเครื่องนี้มันจะแก้ปัญหา
สุดท้ายก็เรื่องตรวจจับคำหยาบของพี่จุ้ยก็ได้ผ่านเข้ามาค่ะ
3คะแนน
อันนี้ติด1 ใน 20เลยเหรอคะ
ใช่ ดีไม่ดีจะได้ไปญี่ปุ่นเอาเนี่ย
มุมมอง angle ที่มองแต่ละสิ่งประดิษฐ์เนี่ย มันจะมีรายละเอียดไม่เหมือนกันถ้ายังตกลงกันไม่ได้เราใช้วิธีการโหวตเอาซึ่งก็เรายอมรับในเดชดีเพราะกรรมการ5ท่านเป็นเสียงเป็นเล็กขี้อยู่แล้วมันก็ต้องได้ผู้ชนะมา
อันนี้ใครโหวตบ้าง
ให้อันนี้
ผมโหวตอันนี้
2เหลือพี่เหลือพี่แล้ว
สัญญา
เหลือพี่แล้ว
ให้ผมชอบกาแฟเลือก
เอ๊
สำหรับคนที่เป็นเด็กเนี่ย ก็ต้องเชื่อมั่นในจินตนาการของตัวเองอย่างแรงกล้า
อดทนมีมานะตั้งใจ แล้วก็มีความมุ่งมั่นที่จะบรรลุถึงความสำเร็จของเราให้ได้
มันไม่มีอะไรเสียเปล่าหรือเสียหลายเราอาจจะได้ใช้มันในอีก 20 ปีข้างหน้าก็ได้ค่ะ
อย่าหยุดที่จะแบบมีความฝันตรงนี้ค่ะ
จริงๆได้แค่โอกาสจับปากกา อธิบายความคิดตัวเองเนี่ยก็ถือว่าชนะแล้ว
การส่งประกวดเนี่ยมันก็เป็นแค่ โอกาสครั้งหนึ่งแต่ตราบใดที่เด็กคนนั้นยังรักษาจินตนาการไว้เนี่ย เขาจะมีโอกาสทุกวันเลยในชีวิตไม่ต้องเปลี่ยนโลกทั้งใบแค่เปลี่ยนผมงอกให้แม่นี่ก็โอเคแล้ว
จาก 50,063 ผลงาน สู่ 40 ผลงานแห่งความฝันและจินตนาการสุดยอดเยี่ยม ผ่านเข้าสู่รอบ My Dreams Come True กับการสร้างฝันให้เป็นจริง เพื่อความภาคภูมิใจสูงสุด รางวัลโล่พระราชทานสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี และเป็นตัวแทนประเทศไทยร่วมค่ายเยาวชนที่ประเทศญี่ปุ่น เรายังคงต้องก้าวตามความฝันต่อไป เพราะ Honda เชื่อมั่นว่า ทุกฝันเป็นจริงได้ หากเรามุ่งมั่นและไม่ท้อถอย Honda Super Idea Contest 2013 ปลุกพลังคิด พิชิตพลังฝัน